เซตเดียวจบยกทั้งหน้าใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ได้จริงหรือเปล่าคะ นี่คือรูปธัญในอดีตค่ะ เห็นไหมคะ แต่ก่อนเนี่ยหน้าป้าหน้าห้อย หน้าคล้อย หน้าย้วย หน้าแก่มากๆเลยค่ะ แต่ก่อนเริ่มต้นใช้ชุดครีมชุดเดียวเหี่ยวหายนะคะ ก็คือธัญน่ะปรับสูตรพัฒนาสูตรในชุดเดียวเหี่ยวหายเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดปีเต็ม จนกลายมาเป็นชื่อเซตเดียวจบยกทั้งหน้า เริ่มต้นจาก cleansing cream ค่ะ ในการทำความสะอาดผิวหน้า เพราะว่าเราตื่นมาก็ล้างหน้า ก่อนนอนก็ล้างหน้า ทุกครั้งในการล้างหน้าเนี่ยค่ะ เราเนี่ยทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าแบบไม่รู้ตัว ถ้าเราถูหน้าแรงๆมากเกินไป ก็เป็นการรบกวนผิวหน้า ถ้าเราถูแรงมากเกินไปบริเวณช่วงนี้ ริ้วรอยก็เกิดฝ้ากระก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยบางทีเราล้างหน้ามันก็เป็นการดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวหน้า มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราหน้าแก่และเราล้างหน้าแรงๆ มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราหน้าเหี่ยว ฉะนั้นนะคะธัญเนี่ย ต้องใช้ cleansing และ cleansing ของธัญนะคะ เป็นสูตรเบสเนื้อครีมค่ะ เป็น butter cream แล้วก็ใส่ทองคำลงไปด้วย บอกเลยว่าแบบตัวนี้มีส่วนผสมของ soybean นะคะ ช่วยในเรื่องของคงความอ่อนเยาว์ให้กับผิวหน้า แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า ผิวนุ่มเนียนมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวที่สองเลยที่ธัญใช้ควบคู่ไปด้วยก็คือสครับผลัดเซลล์ผิวค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยค่ะ แต่งหน้าออกไปนอกบ้านเจอฝุ่นเจอมลภาวะนะคะ สิ่งสกปรกที่มันตกค้างอยู่บนผิวหน้า ประจวบกับเซลล์ผิวที่มันเสื่อมสภาพอยู่บนใบหน้าของเราด้วยค่ะ มันเกาะอยู่บนผิว ถ้าเราไม่สครับผิวเลยได้ไหม แต่งหน้าจะติดไหมคะ ต้องแต่งหน้าและซับหน้าตลอดทั้งวันหรือเปล่าคะ หรือว่าเวลาเราทาครีมบำรุงเนี่ย ถ้าเซลล์ผิวมันปกอยู่ปิดอยู่เนี่ยที่มันเสื่อมสภาพ มันก็ไม่สามารถที่จะให้ครีมเนี่ยลงลึกสู่ชั้นผิวของเราได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ สิ่งสกปรกเนี่ยมันไปอุดตันอยู่ที่รูขุมขน ถ้ามันอุดตันอยู่เยอะๆนะคะ รูขุมขนของเราจะขยายใหญ่กว้างขึ้น ทำให้หน้าห้อยหน้าคล้อยหน้าย้วย ฉะนั้นการสครับผลัดเซลล์ผิวต้องทำค่ะ แต่สครับบางคนนะคะ ที่ใช้ไปแล้ว โอ้โห หน้าพังเป็นปี เพราะอะไร เพราะมีเม็ดบีด เม็ดบีดเนี่ยเป็นตัวทำลายผิวหน้าของเราเลย แต่สครับของธัญนะคะ เป็นสูตรอ่อนโยนมากๆ ไม่มีเม็ดบีด เป็นเนื้อเจล ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าอ่อนโยนและปลอดภัยกับผิวมากๆ ย้ำเลยนะคะ และตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวคอลลาเจน ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ใช้สำหรับในการนวดหน้าค่ะ เป็นการนวดหน้าบำรุงหน้าได้ ยกกระชับผิวหน้าได้ ลดเลือนริ้วรอยได้ สามตัวเนี้ย มันเจ๋งมาก เจ๋งไม่เจ๋งนะคะ คือดูหน้าธัญนะ จากในอดีตและปัจจุบัน ดูภาพนะคะ ดูภาพในอดีตและปัจจุบัน ดูตอนนี้หน้ายังอ่อนเยาว์ ตอนนี้ธัญนะคะ อายุ สี่สิบสอง ย่างเข้า สี่สิบสาม ปีแล้ว เดี๋ยวมาดูนะคะ ไม่ใช่แค่ธัญคนเดียว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ใช้เซตเดียวจบยกทั้งหน้า นี่นะคะ อายุเนี่ย หกสิบ แล้วนะคะ กลุ้มใจมาก จะไปทำศัลยกรรม แต่แบบ เอ้ย ทางบ้านบอกห้าม อย่าพึ่งเลยดีกว่า ก็เลยมาใช้เซตเดียวจบยกทั้งหน้า เป็นไงคะ ผิวหน้าอ่อนเยาว์ขึ้นเลยนะคะ จากผิวที่ห้อยคล้อยย้วยก็ยกกระชับขึ้น ริ้วรอยร่องลึกก็ตื้นขึ้น ยังไม่พอค่ะ ผู้หญิงบางคนนะคะ อายุเยอะมากเนี่ย ผอม หน้านี่ตอบดูโทรมแล้วก็ผิวดูโรยลานะคะ พอใช้ปุ๊บผิวก็เต่งตึงอ่อนเยาว์ขึ้นได้ค่ะ โอ้โห ดูสิคะ ร่องแก้มก็ลึกหน้าก็บาน แต่พอใช้แล้วผิวสว่างกระจ่างใส ร่องแก้มที่ลึกร่องน้ำหมากที่ลึกก็ตื้นขึ้นได้ หน้าสวยหน้าอ่อนเยาว์ขึ้นเลยนะคะ โอ้โห อันนี้หนังตาที่ตกก็ยกขึ้นได้นะคะ แก้มเนี่ยที่แบบว่ามันดูเป็นโหนกๆสูงๆก็ปรับขึ้นได้ ฉะนั้นนะคะ เซตเดียวจบยกทั้งหน้าบอกเลยค่ะ ยิ่งใช้ยิ่งหน้าสวย ยิ่งใช้ยิ่งหน้าเด็ก และเราใช้ตัวเจ็ดโรลเลอร์กับกัวซาช่วยในเรื่องของการนวดหน้า บอกเลยค่ะว่ายิ่งทำให้ผิวหน้าของเราอ่อนเยาว์ขึ้น วันนี้นะคะ ธัญบอกเลยว่า ตัวธัญเองเนี่ยใช้มาทั้งหมดเนี่ย เจ็ดปีเต็ม กำลังเข้าสู่ปีที่แปด แล้วมีการปรับพัฒนาสูตร สูตรนี้เนี่ยชนะเลิศมากมาก เพราะผู้หญิงเราอายุที่เยอะมากขึ้น ผิวเราเนี่ยจะยิ่งห้อยคล้อยย้วย ฉะนั้นวันนี้นะคะ เราต้องปกป้องผิวของเราค่ะ ไม่ให้มีความแก่ไปมากกว่านี้ แล้วก็เสริมสร้างอาหารให้กับผิวโดยการใช้เซตเดียวจบยกทั้งหน้านี่แหละค่ะ ทั้งนวดทั้งบำรุงยังไงหน้าของเราก็เด็กและก็อ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ ท่านไหนนะคะ สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายกับธัญนะคะ มาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ธัญถ่ายทอดทุกเคล็ดลับที่ธัญเนี่ยขายเองมา เจ็ด ปีเต็มให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แบรนด์นี้เราไม่ใช้พรีเซนเตอร์ แต่เราจะใช้ตัวเราเองค่ะ เพราะเราใช้เองและหน้าสวย เราใช้เองและหน้าเด็ก ก็คือยิ่งใช้ยิ่งดูเด็ก ยิ่งใช้ยิ่งรวยหยุดความแก่ไปได้เลยนะคะ วันนี้ธัญรับตัวแทนจำหน่ายแล้วค่ะ หนึ่ง คุณจะได้หน้าสวยหน้าเด็ก สอง เลยนะคะ คุณจะได้รับกำไรในการที่คุณขายสินค้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาม เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปแพ็คสินค้าเอง เพราะเรานะคะ มีระบบการจัดการขนส่งแพ็คสินค้าให้ แล้วก็สี่เลยนะคะ ทุกการสั่งซื้อมีคะแนนสะสมแต้มค่ะ มีทริปท่องเที่ยว มีของรางวัลให้แลกได้ และห้าเลยนะคะ ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการขายมาก่อน ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะธัญถ่ายทอดทุกเคล็ดลับทุกเทคนิคที่ทำตามได้แบบง่ายๆนะคะ แล้ววันนี้ยิ่งมีช่องทางของการทำออนไลน์ บอกเลยค่ะว่ามันง่ายมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมุมไหนของโลกใบนี้ คุณก็สามารถ ร่วมเป็นตัวแทนจำหน่ายในครอบครัวของแบรนด์ธัญนีได้ค่ะ บอกเลย ยิ่งอายุเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้น มาอยู่ในแบรนด์ธัญนีของเรากันนะคะ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งรายละเอียดให้นะคะ ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ